สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีตุลลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer369 ซึ่งจะเปลี่ยนไลน์ใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่ 69 แล้วนะ เติมเลข 3 เข้าไปมันจะคล้ายกันครับ แต่แค่เพิ่มเลข 3 เข้าไปตามชื่อช่องนะแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ตามจริงผมเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 1 แล้วนะครับ แต่ว่าคุณมาหมายถึงว่ามันรอบมาถึงช้าเนาะ มันก็เลยเหลือเวลาแค่วัน 2 วันนะครับ โอเค รีบกันเลยเพราะว่าจะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกรรมในดวงชะตาที่จะเป็นกรรมร้าย อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งหนีนะครับ เพราะว่าอะไรกรรมร้ายมันมีอยู่แค่ 3 ราศีหรือ 3 ภพเรือน อริมรณะวินาศแค่นั้นเอง แต่ว่าภพเรือนที่ดีมีถึง 9 เนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันจะมี EP ที่ดีนะครับ กรรมในด้านดีอยู่ 1 2 3 แล้วแต่เนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้า แต่ EP นี้หมายถึงความร้ายก่อน ที่คุณควรจะรู้ไว้และแก้ไข อย่าเพิ่งหนีปัญหาครับ แบบบางคนเนี่ยพอพูดเรื่องร้ายปุ๊บไม่อยากฟังเข้าใจครับ เพราะบางคนเนี่ยแบบรู้สึกว่าจิตตกมากแล้ว ถ้าฉันฟังฉันจะขาดใจตายละ คือผมก็เคยเป็นนะ แต่หมายความว่า ถ้าใครยังฟังได้ฟังก่อนนะครับ ยังไม่ถึงกับจะขาดใจตายอย่าพึ่งนะครับ ก็ดูก่อนว่าเนี่ยควรรู้และแก้ไขมันซะเพราะคุณทิ้งปัญหาเมื่อไหร่ ปัญหานั้นจะเป็นเงาตามตัวคุณไปเรื่อยๆ เพราะคุณอย่าลืมว่ากรรมคือการกระทำครับ การกระทำในที่นี้หมายถึงว่าคุณทำกรรมมันถึงเกิดกรรมเข้าใจไหมครับ ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณจะไม่เกิดกรรม เพราะกรรมตัวนี้มันหมายถึงการกระทำนะครับ ถ้าคุณไม่ทำจะไม่เกิดกรรม ก็หมายถึงคน อย่างเช่นเขาบอกว่าคนที่ไม่เคยผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แต่คนที่ทำมันมักจะมีความผิดพลาดบ่อย ก็นี่แหละก็คือคำปลอบใจว่าเนี่ย ถ้าคุณทำกรรมดีนะมันก็ได้กรรมดี ถ้าคุณทำกรรมชั่วมันก็ได้กรรมชั่ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามหลักพระพุทธศาสนา เข้าใจได้อย่างทีนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจุดกำเนิดของเราเนี่ยตนุราศีตุลอยู่ทางทิศใต้สุดเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าอรินะครับ อริเป็นราศีมีนนะครับ แล้วก็มรณะเป็นราศีพฤษภ สุดท้ายคือวินาศเป็นราศีกัน แต่คุณจำไว้นะว่าราศีพวกนี้ไม่ใช่คนที่เขาจะทำลายคุณไม่ใช่ครับ แต่มันหมายความว่า ดาวต่างหากนะครับ อย่างเช่นดาวพฤษฎี ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธโอ้โห ดาวศุภเคราะห์หมดเลยนะครับ คนราศีตุลเนี่ยได้ดาวศุภเคราะห์ทั้งหมดเป็นภพอริมรณะวินาศ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยว่า ตัวเราเนี่ยได้ดีครึ่งเสียครึ่งทั้งหมดเลย 4 ราศีนี้เข้าใจไหมครับ อย่างเช่นภพสาชะเนี่ยอริก็หมายถึงภพดี1เสีย1ภพ มรณะก็คือภพตนุตนุมรณะก็คือดี1เสีย1แล้วก็ภพวินาศก็คือสุภะสุภะกับสุภะดีวินาศร้ายเห็นไหมครับ มันดีครึ่งเสียครึ่งหมดเลย4อย่างนี้ แล้วเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งหมดด้วย แสดงว่าคุณเนี่ยได้ดาวบาปเคราะห์ดีแต่ดาวศุภเคราะห์กลับแย่ เหมือนดวงผมเลยนะดวงผมเนี่ยแย่มากบอกเลยว่าคือผมไม่ได้คิดไปเองนะเพราะเราดูดวงเป็นไงดวงผมเนี่ยดาวร้ายดีดาวดีร้าย ดาวดีตกร้ายเนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยเหมือนคล้ายๆคนลัคนาตุลเป๊ะเลยเพราะพี่ผมเนี่ยเกิดลัคนาตุลดังนั้นเนี่ยผมมีข้อมูลอยู่เยอะมากนะครับว่ามันเป็นอย่างไรทีนี้เรามาดูกันต่ออริเนี่ยมันเป็นสาชะเห็นไหมครับมันเป็นเจ้าเรือนเดียวกันนะหมายถึงว่าดาวพฤษฎีไปอยู่ที่ไหนภพอริไปที่นั่นและสาชะไปด้วยที่นั่นดังนั้นคนราศีตุลลัคนาตุลมันเป็นคันช่างแปลว่าความรักและความยุติธรรมดังนั้นเนี่ยสาชะอริแปลว่าถ้าคุณไม่ทำงานไม่ใช่ถ้าคุณไม่ทำการให้ข้อมูลผู้อื่นเหมือนกับพวกทนายไม่จำเป็นต้องเป็นนะครับแต่หมายความว่าคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องปรับทุกข์เขาให้ได้ ถ้าใครที่รับที่จะปรับทุกข์ให้คนอื่นแปลว่าคุณจะยุ่งกับปัญหาของผู้อื่นไม่ใช่ปัญหาของตนเพราะอะไรครับถ้าคุณไม่มีการคือแบบว่าเรื่องอะไรที่จะไปช่วยเธอมันเรื่องแบบใครๆมันสินะครับเรื่องของใครเรื่องของมันถ้าคุณปฏิเสธแบบนี้สาชาจะนำปัญหามาสู่คุณเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นที่ปรึกษาให้เนี่ยก็คือจบคุณก็จะเจอแต่ปัญหาของผู้อื่นมันคือมันต้องแลกครับมันคือรหัสกรรมของคุณได้ตนุมรณะนะครับตนุมรณะแปลว่าการพลัดพรากจากทุกคนและเป็นคนขี้เบื่อด้วยมันจะต้องพลัดพรากกับทุกสิ่งแล้วเดินหน้าไปเรื่อยๆเหมือนราศีเมษเลยนะครับราศีเมษจะคล้ายๆคุณเหมือนกันเพราะว่า ปัตตนิคนตรงข้ามเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเป๊ะเลยแต่คนละดาวเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับทีนี้มันหมายความว่าตัวเราเนี่ยถ้าเผื่อรับผิดชอบเรื่องของการช่วยผู้อื่นแก้ไขปัญหาหรือเขาเรียกว่ารับปรึกษาก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขให้เขา ก็หมายความว่าคือกรรมของใครคนนั้นต้องแก้เองถูกไหมครับแต่เราให้คำปรึกษาเหมือนผมเนี่ย คล้ายๆกับ อาชีพที่ผมทำเลยแต่ผมไม่เกิดลัคนาตุลราศีตุลนะแต่ว่ามันเป็นแนวๆนั้นเลยนะครับทีนี้ อริหมายถึง4ตัวนี้จำดีๆ อุปสรรคศัตรูโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็หนี้สินนะครับนี่คืออรินะครับที่พูดถึงนี้นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของภพมรณะด้วยนะครับมรณะเป็นราศีพฤษภหมายถึงการยึดติดเพราะมันเป็นธาตุดินกลางธาตุหมายถึง มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เปลี่ยนแปลงยากนะครับหมายถึงเป็นคนยึดติดไม่เปลี่ยนแปลงเพราะผมเกิดราศีพฤษภนะครับผมรู้ดีหมายถึงว่า เราอ่ะจะยึดทุกอย่างเป็นสรณะไม่ยอมปล่อยแต่มันแปลกตรงนึงที่ว่าตัวผมเองอ่ะถ้าจากโลกนี้ไปผมปล่อยทุกอย่างได้แต่ตอนอยู่เราไม่ปล่อยให้ใครคือหมายความว่า เช่นเราซื้อมาพี่อยากได้เราก็ไม่ให้พี่นะเพราะว่ามันก็เป็นของฉันนี่ฉันจะให้พี่ทำไมแต่ผมเป็นคนที่แบบพอพี่อยากได้พอมันมีบ้างอ่ะก็ให้พี่บ้างนะครับอะไรแบบนี้หรือไม่ก็สั่งซื้อให้พี่แทนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาแต่ถ้าเปิดสมมติว่าเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเราก็สละให้เขาได้หมดนะครับคือต้องเข้าใจนะครับว่าพุทธศาสนาบอกว่าตอนเรามีชีวิตอยู่เนี่ยยึดติดไม่เป็นไรแต่อย่ายึดติดมากเกินไปแต่ผมไม่ใช่ไงยึดติดมากแต่ว่าถ้าไปแล้วอ่ะเราต้องปล่อยวางทุกอย่างเพราะเราเอาทุกอย่างไปไม่ได้ถูกปะครับ จำไว้เลยว่าพอเราจะอยากไปเรายกให้ทุกอื่นไปหมดเลยเราไม่ต้องติดใจว่า ฉันอยากได้อันนี้จะเอาไปชาติหน้ามันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าการที่ยึดติดก่อนตายเนี่ยมันหมายความว่าคุณจะไปไม่ดีเข้าใจไหมครับคำว่าจิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากผมยังพยายามศึกษาอยู่ว่าจิตสุดท้ายเนี่ยกิ๊กมยุรินเนี่ยนะครับขออภัยที่เอ่ยชื่อกิ๊กมยุรินเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนที่พูดเรื่องของชีวิตหลังความตายหมายถึงว่าตายแล้วเตรียมตัวตายอะไรประมาณนี้ครับว่าความตายมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยต้องปล่อยวางทุกอย่างเพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดีถูกป่ะครับ ไม่ใช่วิชานี้โหราศาสตร์เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยจะเขาเรียกว่าแฝงด้วยของธรรมแฝงด้วยของพุทธศาสนาเสมอนะครับ ถึงผมจะไม่ชอบวัดก็ตามแต่ผมคือไม่ใช่ไม่ชอบวัดผมไม่ชอบวัดที่มีพระแต่ผมชอบวัดที่ไม่มีพระครับเพราะอะไรเพราะว่าพระเนี่ย คือบางทีเรียกเราไปพูดแล้วก็พูดโฆษณานมนะครับผมก็รู้สึกมันเบื่อมากอ่ะฉันอยากออกจากตรงนี้แล้วอะอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเราเป็นคนบาปหรือเปล่านะเพราะว่าเราไม่ชอบเสียงพระสวดนะครับคือไม่ใช่ว่าฟังไม่ได้หรอกแต่ผมไม่ชอบคือแบบพอฟังนานๆแล้วรู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวอะนะครับอะไรประมาณนี้เพราะเราเคยชินว่าโอ้พระสวดคืองานศพนะอะไรแบบเนี้ยครับเราก็เลยแบบยึดติดตรงนั้นว่าเราไม่ชอบฟังเสียงพระสวดแต่ว่าสนทนาธรรมกับพระเนี่ยได้แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันเพราะว่า กว่าเราจะลุกขึ้นได้ครับเพราะบางทีเราต้องไปเที่ยวต่อไงครับแล้วพระลังให้เราอยู่ตั้งนานเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่ดีผมก็เลย รู้สึกอึดอัดใจที่จะเข้าวัดที่มีพระนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะว่าผมได้ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจก็ได้นะก็คือเกิดปีฉลูเนาะจำไว้ในคนปีฉลูจะไม่ค่อยชอบหรอกครับคือหมายว่าชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกับการเรียนการศึกษาก็ไม่ชอบเรียนนะครับไม่ชอบเรียนแต่ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ชอบเรียนรู้ในตำรานะครับเพราะว่ามันตรงข้ามกับดาวพฤหัสบดีดีดาวพฤหัสบดีดีแปลว่าชอบอ่านหนังสือนะครับเป็นหนอนหนังสือแต่ผมไม่ใช่ครับเพราะว่าดาวพุธเด่นแต่ดาวพฤหัสบดีด้อยก็แปลว่าโอเคอยู่บนโลกใบนี้ไม่ถูกหลอกนะครับแต่ไอ้พวกพฤหัสดีนี่แหละโดนหลอกง่ายนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูภพมรณะก็คือทำให้ตัวคุณเนี่ยมักจะเป็นคนขี้เบื่อ นะครับเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆชีวิตคุณต้องเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าไม่เปลี่ยนแปลงพ่อของคุณเป็นธาตุลมต้นธาตุแล้วก็ดาว พฤษภเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นดาวศุกร์เนาะเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันหมายความว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะพบเจอแต่ปัญหา ปัญหานั้นจะแบบมาเรื่อยๆแต่คุณต้องเปลี่ยนแปลงไงคุณต้องปรับมันให้ได้อย่างเช่นฮวงจุ้ยครับมันปรับร้ายกลายดีอ่ะเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับเพื่อให้เราอ่ะอยู่รอดได้เพราะไม่งั้นคุณจะเจอแต่ปัญหาทั้งชีวิตคุณไม่ต้องมาอดควรนะว่าคุณเจอปัญหาทั้งชีวิตเพราะคุณไม่ปรับไงถูกไหมครับ แต่โชคดีที่ตัวผมเนี่ยไม่ได้ ตนุมรณะตนุอริเนาะดังนั้นผมจึงไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเนาะมันคือหมายว่าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับโอเคแค่นี้ต่อไป เรามาดูภพวินาศบ้างนะครับภพวินาศเป็นราศีกันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ถูกกับราศีกันแต่คุณต้องมีคนราศีกันไว้ด้วยซ้ำเพราะอะไรครับเพราะคนราศีกันเป็นนักแก้ไขปัญหาแต่คุณเป็นนักปรึกษาเข้าใจไหมครับคุณอยากจะถูกกับราศีมิถุนมากกว่าเพราะว่ามันเป็นภพสุภะนะครับสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าความสำเร็จพูดเพื่อให้เกิดความสำเร็จก็นี่ไงพวกทนายพวกอะไรเนี่ยเห็นไหมครับมันถูกกันนะครับแต่ราศีกันกลับไม่ถูกมันหมายถึงหลักฐานนะครับ วินาศเนี่ยมันหมายถึงหลักฐานมันหมายความว่าถ้ามีหลักฐานปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย คำว่าความทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป มานะครับ นักพวกนี้ก็คือนักทนายพวกนี้จะไม่ค่อยชอบเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันง่ายกว่าถ้าจะมาพูดเรื่องของหลักฐานนะครับเพราะมันรู้สึกว่ามันไม่ คงอาจจะแบบว่ายึดติดนะครับเนี่ย ยึดติดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่ตามจริงมันไม่ใช่ไงมันก็มีทั้งแบบหลักฐานและพยานถูกไหมครับแต่ว่าพวกทนายจะชอบพยานมากกว่าหลักฐานเพราะหลักฐานมันมัดแน่นมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับประมาณนี้ ก็ คนราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยนะครับคุณเป็นคนที่ประเภทว่าโลกสวยนั่นแหละก็หมายถึงว่ายอมเอาตัวเองเนี่ยเข้าไป อะไรไปรับแทนผู้อื่นนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นเพื่อให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขนะครับนั่นคือคุณคืออย่างนี้ดาวศุกร์ดาวศุกร์ตรงนี้มันแปลว่าเงินแต่ดาวศุกร์ตัวนี้แปลว่าความรักนะครับคุณเกิดมาพร้อมกับความรักหมายความว่าคุณให้ใจไปกับทุกคนแปลว่าเหมือนคล้ายๆกับเนื้อหอมจะหมายถึงกับเจ้าชู้ด้วยก็ได้แต่คนหมายถึงว่าคนมองเข้าไปเหมือนเจ้าชู้แต่ตามจริงไม่ใช่คุณเป็นคน friendly เฉยๆนะครับปฏิสัมพันธ์กับคนเก่งอะไรประมาณนี้ครับเพราะผมดูได้จากพี่นะครับพี่ผมเนี่ยก็จะลัคนาตุลเหมือนกันเนาะประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวติดตาม EP หน้าได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ